Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ครับ วันนี้น้องๆ ทุกคนนะครับ จากศูนย์เรียนรู้ร่วมเพื่อการพัฒนาศักยภาพคนพิการจังหวัดชายแดนใต้นะครับ ครับ วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์พัฒนาศักยภาพคนพิการประจำชุมชนหนองจิกนะครับ หรือว่าศูนย์ย่อยของเรานะครับ เรามีภารกิจสำคัญนะครับ วันนี้เราลงพื้นที่นะครับ พบปะเยี่ยมเยียน สอบถามความพึงพอใจนะครับ จากคนพิการนะครับ หลังที่เขาได้รับการให้บริการของเราแล้วเขารู้สึกยังไงนะครับ เราสามารถที่จะแบ่งเบาภาระของผู้ดูแลอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสในการพบเจอนะครับ ในการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะครับ เราก็นำข้าวโพดกระป๋องนะครับ จากที่ทางศูนย์เรานะครับ ได้รับความอนุเคราะห์นะครับ จากมูลนิธิ SOS นะครับ และผ่านหน่วยควบคุมพื้นที่ 951 นะครับ โดย กอ.รมน. ภาค 4 ส่วนหน้านะครับ ก็ขอบคุณมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณแทนคนพิการที่อยู่ในพื้นที่นะครับ วันนี้นะครับ กิจกรรมของเรานะครับ ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจนะครับ อย่างน้อยนะครับ ก็มีหน่วยงานนะครับที่ยังให้การสนับสนุนเรานะครับ ในหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ วันนี้ก็นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ การลงพื้นที่ของเราในวันนี้ด้วยนะครับ ผ่านช่องทางนะครับ Facebook เพจ Facebook ของเรานะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามนะครับ น้องๆ นะครับ มีการพูดคุยแล้วก็สอบถามของตัวผู้พิการแล้วก็ญาติผู้ดูแลนะครับ วันนี้ก็ครับ เชิญ เชิญ เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามคุณแม่นะครับ ครับ รู้สึกยังไงนะครับ จากที่เจ้าหน้าที่ของเรานะครับ มาดูแลน้องนะครับ
ดีค่ะ เพราะว่าจะได้มีเวลาทำอย่างอื่นด้วย ได้แบ่งเบาด้วย
ครับ ทีนี้อยากจะให้ทางน้องๆ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงในส่วนไหนนะครับ มีข้อเสนอแนะ ก็ทางเราก็ยินดีนะครับ ที่จะปรับปรุง
ค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ เพราะว่าน้องทำงานได้ดีทุกอย่าง
โอเคนะ ฟังแบบนี้พวกเราก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่อย่างน้อยนะครับ เราเป็นหน่วยงานเล็กๆ ที่ทำงานอยู่ในพื้นที่นะครับ เราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้สังคมนะครับ น่าอยู่ แบ่งปันความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ทำให้สังคมเกิดความอยู่ดีนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ทางเรานะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ ได้รับการประสานงานนะครับ จากหน่วยควบคุมพื้นที่ 951 นะครับ ให้กับพวกเราในวันนี้นะครับ ซึ่งทางเราก็มีข้าวโพดกระป๋องเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ให้น้องและก็คุณแม่นะครับ ได้รับประทานกันนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่กับ ผอ. รพ.สต. ตำบลดาโต๊ะนะครับ
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันนางสาวมัสนะ นาแว นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ เป็น ผอ. รพ.สต. ตำบลดาโต๊ะนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ก่อนอื่นก็ต้องแบบแสดงความยินดีกับตำบลดาโต๊ะและตำบลใกล้เคียงที่มีกลุ่มน้องๆ นะคะ ที่เข้ามามีส่วนช่วยในการเสริมแรงจูงใจ เสริมกำลังใจให้คนพิการในพื้นที่อะค่ะ คือน้องๆ เป็นกำลังสำคัญ
ครับ วันนี้นะครับ พวกเราทุกคนก็ขอบคุณมูลนิธิพัฒนาศักยภาพคนพิการนะครับ แล้วก็ขอบคุณมูลนิธิ SOS นะครับ ที่สนับสนุนนะครับ ข้าวโพดทำให้พวกเราทุกคนนะครับ สามารถจัดกิจกรรมในชุมชนวันนี้นะครับ แล้วก็ที่ไม่ลืมก็คือขอบคุณ กอ.รมน. ภาค 4 ส่วนหน้านะครับ แล้วก็หน่วยควบคุมพื้นที่ 951 นะครับ วันนี้พวกเราได้ทำกิจกรรมนะครับ ทำให้พวกเรานะครับ
ท้องอิ่มบุญอิ่มใจ เย้